แล้วอย่างบางคนอาจจะอยู่ช่วงถือบวชหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย
ในกรณีของการถือศีลอดก็บอกแล้วนะครับว่าเงื่อนไขที่สองคืออะไรคือการบริจาคจะต้องไม่ส่งผลต่อ
อืม ไม่เป็นผลเสียอืม ร่างกาย
ต่อร่างกายของผู้ที่ผู้ที่ผู้ผู้ที่บริจาค
อืม อืม
เพราะนั้นการบริจาคเลือดขณะที่ถือศีลอดจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องห้าม
อืม
นะครับทั้งในสิ่งที่เป็นหลักฐานและในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริง
อืม
ในสิ่งที่เป็นหลักฐานคืออะไรคือท่านนบีห้ามในเรื่องของการกรอกเลือด
กรอกเลือด
กรอกคำว่ากรอกเลือดคืออะไรคำว่ากรอกเลือดก็คือการรักษาด้วยกับวิธีการในสมัยโบราณคือใช้ใช้การครอบแก้ว
ไม่ได้เหรอครับ?
ไม่ได้การกรอกเลือดขณะถือศีลอดไม่ได้
อ๋อ โอเค
เราพูดถึงถือศีลอดไงเมื่อกี้เอามุตฟามันถือศีลอด
อา ๆ โอเคๆเข้าใจๆ โอเค อา
นะครับเพราะฉะนั้นการกรอกเลือดสำหรับบุคคลผู้ที่ถือศีลอดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เสียศีลอด
อืม
นักวิชาการจึงได้มีการมาเทียบเคียงกับเรื่องของการบริจาคเลือดเช่นเดียวกัน
จากเลือดอ๋อ